มาดูกันต่อครับกับบูธของ Kawasaki ใน motorshow ครั้งนี้ ซึ่งได้มีการขนทัพบิ๊กไบค์ทุกรุ่นของตัวเองมาตั้งโชว์อย่างโดดเด่นนะครับโดยมีการปรับเปลี่ยนสีสันลายกราฟิกใหม่ของปี 2015 ครับ เริ่มต้นโดยมิสเตอร์ยาสุชิ คาวาคามิ ประธานกรรมการบริหารของ Kawasaki ในเมืองไทยของเรานะครับคนใหม่ล่าสุดได้ขึ้นกล่าวเปิดบูธอย่างเป็นทางการ จากนั้นก็มีการทำหมูร่วมกันของผู้บริหาร Kawasaki ในเมืองไทย พร้อมด้วยคุณประจินเอี่ยมลำเนานะครับประธานจัดงานของกรังปรีกรุ๊ป จุดเด่นของ Kawasaki ใน motorshow ครั้งนี้ก็คือรถแข่งหมายเลข 66 คันนี้แหละครับ นี่คือ ZX-10R รถซุปเปอร์สปอร์ตขนาด 1,000 ซีซีที่ได้มีการแข่งขันที่ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์นะครับในช่วงวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง และคันนี้ครับ รถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซีที่มีชื่อว่า Ninja H2 นะครับได้มีการถ่ายภาพร่วมกันกับกลุ่มลูกค้าทั้ง 10 คนนะครับที่ได้มีการจับจองรุ่นนี้อย่างเป็นทางการ นี่คือรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตที่หลายคนบอกว่ามันคือสุดยอดของรถซุปเปอร์สปอร์ตอย่างแท้จริง ด้วยเครื่องยนต์ supercharge นะครับขนาด 1,000 ซีซีที่อัตราเร่งอย่างรุนแรงนะครับที่มีราคาสูงถึงกว่า 1,498,000 บาทครับ นอกจาก Ninja H2 แล้วนะครับก็ยังมีรุ่น 1400 GTR Grand Touring ขนาดใหญ่นะครับรุ่นนี้เป็นรถทัวริงที่หลายคนบอกว่ามันมีความอลังการอย่างมากมายทีเดียวครับ และนี่ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต ER6N สีเหลืองนะครับ 2015 Z300 สีเหลืองเหมือนกันครับ ปีใหม่ล่าสุด รวมถึง Versys 650 สีเขียวคันนี้เป็นโมเดลใหม่ที่เปิดตัวไปแล้วในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองครับ คุณประจินเอี่ยมลำเนานะครับประธานจัดงานของกรังปรีกรุ๊ปก็สนใจมากกับ H2 นะครับรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตที่มีความร้อนแรงอย่างมากในขณะนี้ สัปดาห์นี้นะครับเป็นเพียงแค่บรรยากาศคร่าวๆของ motorshow นะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้ามาดูกันต่อกับบูธของ Kawasaki ครับว่ามีอะไรกันบ้าง มาต่อกันที่บูธของ Suzuki ใน motorshow ครั้งนี้นะครับหลังจากที่มีข่าวคราวออกมาว่า Suzuki นั้นจะกลับเข้าสู่ MotoGP อีกครั้งหนึ่งด้วยรถแข่งรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ GSX RR ครั้งนี้ครับ Suzuki ได้มีการเปิดตัวบูธอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยคอนเซปต์ Suzuki Racing Spirit ครับ โดยมีมิสเตอร์โตชิฮิโร่ Suzuki รองประธานกรรมการบริหารของ Suzuki มอเตอร์ญี่ปุ่น ได้บินมาเมืองไทยนะครับกล่าวเปิดบูธในงานครั้งนี้อย่างเป็นทางการ ประธานกรรมการบริหารของไทย Suzuki มอเตอร์นะครับของเมืองไทยเรานั้นก็ได้ขึ้นกล่าวเปิดบูธอีกครั้งหนึ่งโดยได้มีการกล่าวถึง คอนเซ็ปต์ของการจัดบูธในครั้งนี้นะครับว่า Suzuki Racing Spirit หมายถึง Suzuki จิตวิญญาณแห่งนักแข่งครับ โดยได้มีการเปิดตัว GSX-R 1000 นะครับรุ่น Limited Edition มีจำหน่ายเพียงแค่ 20 คันเท่านั้น นี่คือรถลายกราฟิกแบบรถแข่ง GSX RR ซึ่งเป็นรถแข่ง MotoGP ของปีนี้นะครับที่ Suzuki นั้นกลับมาลงแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสัญลักษณ์ของความสำเร็จความยิ่งใหญ่กับรถแข่ง Suzuki GSX Double R ส่วนคันนี้นะครับก็คือ GSX R 1000 นะครับสีปกติซึ่งเป็นสีดำแดงนะครับในปีนี้ 2015 นั้นก็ยังคงรูปลักษณ์ดีไซน์ที่เหมือนเดิมมีการเปลี่ยนแปลงกราฟิกเท่านั้น รุ่นต่อมาก็คือ V-Strom 1000 นะครับ GSX 1300R Hayabusa V-Strom 650 นะครับแล้วก็ Burgman 200 ถัดมาก็คือ Raider 150R นะครับรถกระเทยของเมืองไทย Van Van 125 ครับ GD 110 รถรุ่นใหม่ล่าสุดของ Suzuki ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เอง และนี่ก็คือรถแข่งนะครับ RMZ 250 และนี่ก็คือภาพบรรยากาศของงานทั่วๆไปนะครับสัปดาห์หน้าเราจะมาเจาะลึกกันใหม่กับบูธของ Suzuki ใน motorshow ครั้งนี้ครับ